ข่าวเทคโนโลยีเพื่อการลงทุน รวบรวมโดยไอเดียลงทุน SpaceX เข้ามาช่วย เอฟ เอ เอ ปรับปรุงระบบควบคุมการจราจรทางอากาศสหรัฐ แม้ถูกวิจารณ์หนักเรื่องการปลดพนักงานรัฐ ทีมงานจาก SpaceX ร่วมมือกับองค์การบริหารการบินแห่งชาติสหรัฐ เอฟ เอ เอ เพื่อปรับปรุงระบบควบคุมการจราจรทางอากาศให้ปลอดภัยและทันสมัยขึ้น หลังเกิดเหตุเครื่องบินชนกันกลางอากาศที่วอชิงตันดีซีทำให้มีผู้เสียชีวิต หกสิบเจ็ด คน ที่ผ่านมา เอฟ เอ เอ เจอปัญหาขาดแคลนพนักงาน และระบบที่ล้าสมัยมานานแล้ว ยิ่งพอเกิดอุบัติเหตุก็ยิ่งชัดขึ้น นอกจากนี้ เอฟ เอ เอ ยังเพิ่งไล่พนักงานทดลองงานที่ดูแลโครงสร้างพื้นฐานของระบบออกไปหลายร้อยคน ซึ่งบางคนทำงานมาไม่ถึงปี การปลดพนักงานเป็นส่วนหนึ่งของแผนรัฐบาลทรัมป์ที่ต้องการลดจำนวนข้าราชการ พร้อมกับผลักดันกฎหมายลดภาษีที่เอื้อประโยชน์ให้บริษัทใหญ่และคนรวย รวมถึงมัสก์ซึ่งตอนนี้มีตำแหน่งในหน่วยงานที่ดูแลเรื่องประสิทธิภาพรัฐบาลก็มีบทบาทสำคัญในการปลดพนักงานรอบนี้ ซึ่งนักวิจารณ์มองว่าเป็นผลประโยชน์ทับซ้อน เพราะมัสก์เองก็เป็นผู้รับงานรายใหญ่ของรัฐบาลผ่าน SpaceX และเขายังมีส่วนในการกดดันให้ปลดหัวหน้า เอฟ เอ เอ คนก่อน หลังจากที่ เอฟ เอ เอ สั่งปรับ SpaceX เรื่องละเลยข้อมูลด้านความปลอดภัย OpenAI เสนอให้บอร์ดส่วน Non Profit มีอำนาจโหวตสูงเพื่อป้องกันปัญหาถูก Take Over ในส่วน For Profit มีรายงานล่าสุดเกี่ยวกับแผนปรับโครงสร้างของ OpenAI จากที่เป็นธุรกิจ Non Profit มาเป็น For Profit ซึ่งทำให้บริษัทมีความคล่องตัว และรองรับเงินจากนักลงทุนได้มากขึ้น โดยมีข้อเสนอให้เพิ่มอำนาจการโหวตออกเสียงของบอร์ดจากส่วน Non Profit การเพิ่มอำนาจการโหวตให้บอร์ดจากส่วน Non Profit นี้ OpenAI มองว่าจะช่วยป้องกันปัญหา หากส่วนธุรกิจ For Profit ถูกนักลงทุนที่หวังผลบางอย่างเข้ามาไล่ซื้อหุ้น จนสามารถมีอำนาจในการบริหารได้ OpenAI ก็จะปลอดภัยจากการถูกครอบงำโดยนักลงทุนบางกลุ่ม เพราะอำนาจการโหวตยังอยู่ที่ส่วน Non Profit เดิมนั่นเอง โมเดลสิทธิการโหวตไม่เท่ากันนี้ในบริษัทเทคโนโลยีสามารถพบได้ทั่วไป โดยเฉพาะบริษัทที่มีหุ้นหลายคลาส เพื่อให้ผู้ก่อตั้งที่มีบทบาทสำคัญ แต่อาจถือหุ้นในสัดส่วนไม่มาก ยังคงมีอำนาจบริหารจัดการสูง แต่กรณีของ OpenAI เป็นเรื่องของธุรกิจ Non-Profit กับ For Profit การเพิ่มอำนาจโหวตนี้ย่อมกระทบกับนักลงทุนใน OpenAI ปัจจุบัน ซึ่งทั้งหมดอยู่ในฝั่ง For Profit เช่น Microsoft หรือ SoftBank X ขึ้นราคาสมาชิก X Premium Plus ในอเมริกาเกือบเท่าตัว คาดเป็นผลจากการเปิดตัวโมเดล Grok สาม X ขึ้นราคาแพ็กเกจสมาชิกรายเดือน X Premium Plus ที่เป็นตัวบนราคาแพงที่สุดอีกครั้ง เบื้องต้นมีผลเฉพาะผู้ใช้งานในสหรัฐอเมริกาเท่านั้น โดยเพิ่มขึ้นจาก ยี่สิบสอง ดอลลาร์ต่อเดือน เป็น สี่สิบ ดอลลาร์ต่อเดือน หรือเกือบเท่าตัว ส่วนราคาแบบจ่ายรายปีเพิ่มเป็น สามร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์ ทั้งนี้ราคาของไทยในหน้า support ยังเท่าเดิมที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน และรายปี เจ็ดพันแปดร้อย บาท ซึ่ง X เพิ่งปรับขึ้นราคาสมาชิก X Premium Plus ทั่วโลกไปเมื่อเดือนธันวาคมนี้เอง X ไม่ได้ชี้แจงสาเหตุที่ขึ้นราคา และมีผลเฉพาะในอเมริกาตอนนี้ แต่คาดเดาว่ามาจากการเปิดตัวโมเดล Grok สาม รุ่นล่าสุดของ เอ็กซ์ เอ ไอ ซึ่งสมาชิก X Premium Plus จะได้ใช้งานก่อนกลุ่มอื่น แต่ถึงอย่างนั้นการขึ้นราคาเกือบเท่าตัวก็ดูหาคำอธิบายได้ยากอยู่ดี ทรัมป์เจอผู้นำ Big Tech ได้ สีจิ้นผิงก็เจอผู้นำ Big Tech ได้เหมือนกัน นี่มันคือยุคที่สหรัฐกับจีนเดินหน้า battle กันแท้ๆ ฝั่งหนึ่งผู้นำ tech ระดับโลกก็โชว์ตัวพร้อมหน้าในวันที่ทรัมป์ทำพิธีสาบานตน อีกฝั่งหนึ่งอย่างจีนก็ไม่น้อยหน้าเช่นกัน สิ่งที่แตกต่างระหว่างจีนกับสหรัฐที่เห็นได้ชัดก็คือ ในยุคที่ทรัมป์รุ่งเรืองยุคแรก ผู้นำ tech ฝั่งอเมริกาต่างเบือนหน้าหนี ใครๆก็ไม่เอาทรัมป์ ยุคนั้นคือยุคที่ลิเบอรัลกำลังเบ่งบาน จนในที่สุดผู้นำ Big Tech ยักษ์ใหญ่ฝั่งอเมริกาก็โดนหลากหลายประเทศยื่นฟ้องกันทั่วหน้าในฐานะที่เป็นบริษัท tech ยักษ์ใหญ่ที่ผูกขาดจำนวนไม่น้อยที่ฟ้องสำเร็จและบริษัท tech ต้องก้มหน้ารับกรรมจ่ายเงินชดใช้เยียวยา และในที่สุดเมื่อทรัมป์กลับมาสัญญิงสัญญาว่าจะทำให้อเมริกากลับมา great again ก็เป็นไปได้ว่า Big Tech อาจจะเริ่มเห็นด้วยกับทรัมป์บ้างแล้ว ว่าผลกระทบเชิงบวกจากการที่มีผู้นำคอยปกป้องผลประโยชน์แห่งชาติ มันก็ส่งผลดีต่อบริษัทตัวเองด้วย เหล่า Big Tech ที่เคยเออออกกับนโยบายสายลิเบอรัลจึงหันมาเริ่มเอาอกเอาใจทรัมป์ด้วยการเริ่มถอนนโยบาย ดี อี ไอ ออกจากบริษัทตัวเองก่อนเลย และจำนวนไม่น้อยก็เดินหน้าบริจาคให้ทรัมป์เมื่อเขากลับมา แถมยังพร้อมหน้าแสดงความยินดีกับทรัมป์อย่างชัดเจน ขณะที่ฝั่งบริษัท tech จีนกลับกลายเป็นพรรคคอมมิวนิสต์จีน หรือเป็นฝั่งรัฐบาลจีนเสียเองที่ไล่ทุบบริษัท tech โทษฐานที่ผูกขาดมากไป ช่วงที่ถูกไล่ทุบก็ต้องยอมรับว่า เหล่า ซี อี โอ ต่างพากันเก็บตัวกันทั่วหน้า ความร่ำรวยก็ร่วงหล่นชนิดที่ใครๆก็ตกใจ กลายเป็นว่ายุคนี้ผู้นำจีนเริ่มหันหน้าเข้าหา Big Tech จีนบ้างแล้ว หลังจากพยายามไล่ปราบอยู่นาน เมื่อถึงยุคที่ต้องร่วมมือ ทั้งสองฝ่ายก็หันหน้าเข้าหากัน ล่าสุดการปรากฏตัวของแจ็คมาผู้นำ Big Tech ระดับโลกอย่างอาลีบาบาที่เก็บตัวอยู่พักใหญ่ หายหน้าหายตาเป็นพักๆ ครั้งนี้เขากลับมาโชว์ตัวต่อหน้าผู้นำจีนอย่างสีจิ้นผิงที่เคยไล่ทุบ tech จีนมาก่อน จึงทำให้โลกประหลาดใจจากการจัดประชุมเพื่อหารือกับผู้นำ Big Tech เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา การปรากฏตัวครั้งนี้ของแจ็คมาแห่งอาลีบาบาเขาไม่ได้มาแค่คนเดียว แต่มาทั้งองคาพยพของเหล่า Big Tech จีน ตัวอย่าง big name ที่ว่าอาทิวองชวนฟูผู้ก่อตั้งบีโรบินเซงผู้ก่อตั้งบริษัทแบตเตอรี่ยักษ์ใหญ่อย่าง ซี เอ ที แอล วองซิงเจ้าอาณาจักรแกรฟแพลตฟอร์มเดลิเวอรี่ไมทวน เรนเจนเฟยผู้ก่อตั้งบริษัทอุปกรณ์เครือข่ายและโทรคมนาคมยักษ์ใหญ่อย่างหัวเว่ย เลจูนผู้ก่อตั้งเสี่ยวมี่ เลียงเวนเฟงผู้ก่อตั้ง เอ ไอ อย่าง DeepSeek ที่กำลังมาแรงก็มาฝากเนื้อฝากตัวกับสีจิ้นผิงด้วย ไหนจะโพนีมาแห่ง Tencent อีก เรียกว่า Big Tech จีนมากันพร้อมหน้า จนสัมผัสได้ว่า ถ้าทรัมป์โชว์พลังเทคโนโลยีจากเครือข่ายเศรษฐีบิ๊กเทคฝั่งอเมริกันได้ จีนก็พร้อมปะทะแบบไม่น้อยหน้าเช่นกัน ถ้าทรัมป์กำลังส่งสัญญาณว่า จะทำให้อเมริกากลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง สีจิ้นผิงก็กำลังส่งสัญญาณเหมือนกันว่ากำลังเดินหน้าฟื้นฟูเศรษฐกิจด้วยเทคโนโลยี สีจิ้นผิงกล่าวกับผู้นำบิ๊กเทคว่าถึงเวลาแล้ว ที่เหล่าผู้ประกอบการจากบิ๊กเทคทั้งหลาย จงร่วมมือกันเดินหน้ารับใช้ประเทศ ร่วมกันทำงานอย่างหนักเพื่อพัฒนาประเทศ เคารพกฎหมาย ช่วยกันผลักดันธุรกิจเพื่อทำให้ผู้คนมั่งคั่งร่ำรวยไปด้วยกัน เอช พี ซื้อกิจการ Humane ผู้พัฒนา เอ ไอ Pin อุปกรณ์ติดเสื้อผู้ช่วยอัจฉริยะ หนึ่งร้อยสิบหก ล้านดอลลาร์ Humane สตาร์ทอัพที่พัฒนาอุปกรณ์ปัญญาประดิษฐ์ผู้ช่วยติดเสื้อ เอ ไอ Pin ประกาศว่า เอช พี ได้ทำข้อตกลงซื้อส่วนการทำงานหลักของ เอ ไอ มูลค่าดี หนึ่งร้อยสิบหก ล้านดอลลาร์ ซึ่งมีทั้งแพลตฟอร์มหลัก Cosmos พนักงานบางส่วนรวมทั้งกลุ่มผู้ก่อตั้งและสิทธิบัตรกว่า สามร้อย รายการของบริษัท ผลจากการขายกิจการนี้ เอ ไอ Pin จะหยุดการทำงานทั้งหมดหลังวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์เป็นต้นไป ข้อมูลผู้ใช้งานจะถูกลบโดย Humane จะคืนเงินเต็มจำนวนให้ลูกค้าที่ซื้อสินค้าไม่เกิน เก้าสิบ วันตามข้อกำหนด ส่วนลูกค้าที่รอเปลี่ยนเคสชาร์จไฟ บริษัทจะคืนเงินให้ตามอัตราส่วน เอ ไอ Pin เป็นสินค้าที่สร้างกระแสเมื่อตอนเปิดตัวจากการสาธิตความสามารถการทำงานหลายอย่าง อย่างไรก็ตามผลการรีวิวนั้นออกมาไม่ดีนัก อย่าง เอ็ม เค บี เอช ดี นักรีวิวสินค้า ไอ ที ชื่อดังก็บอกว่าเป็นสินค้าที่แย่ที่สุดที่เขาเคยรีวิวมา จึงมีรายงานข่าวปัญหาในบริษัท เป็นระยะรวมทั้งการเจรจาขายกิจการให้ เอช พี ซึ่งข่าวแรกบอกว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ และมาจบที่ หนึ่งร้อยสิบหก ล้านดอลลาร์ในที่สุด เอช พี บอกว่าการซื้อกิจการ Humane นี้จะนำมาเสริมการพัฒนาอุปกรณ์ ผู้ช่วยอัจฉริยะ เอ ไอ ทั้งระดับอุปกรณ์และบนคลาวด์ มิรามูราติอดีต ซี ที โอ OpenAI เปิดตัวบริษัท เอ ไอ ใหม่ Thinking Machines Lab มิรามูราติอดีต ซี ที โอ OpenAI ที่ลาออกเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้ว เปิดตัวสตาร์ทอัพใหม่ด้าน เอ ไอ ชื่อว่า Thinking Machines Lab โดยโฟกัสที่ สาม หัวข้อได้แก่ ทำให้ผู้คนปรับเข้ากับ เอ ไอ ได้ตามความต้องการเฉพาะ พัฒนาพื้นฐานที่สำคัญเพื่อการสร้าง เอ ไอ และส่งเสริมวิทยาศาสตร์แบบเปิดเพื่อให้ทุกศาสตร์ทำความเข้าใจ ตลอดจนร่วมกันพัฒนาเป้าหมายบริษัท จึงเป็นการทำ เอ ไอ ให้เข้าถึงในวงกว้างและเกิดประโยชน์สูงสุด ก่อนหน้านี้มีรายงานว่ามูราติเริ่มเจรจากับนักลงทุน เพื่อรับเงินทุนสำหรับการตั้งบริษัทใหม่ ซึ่งมูราติไม่ได้ให้ข้อมูลว่า Thinking Machines Lab ได้รับเงินทุนแล้วหรือไม่ Thinking Machine Lab มีมูราติเป็น ซี อี โอ ร่วมด้วยจอห์นชูมันหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้ง OpenAI รับตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายวิทยาศาสตร์ และแบรัตซอฟอดีตหัวหน้าฝ่ายวิจัยที่ OpenAI เป็น ซี ที โอ Meta จัดงานสัมมนา LlamaCon สำหรับนักพัฒนา เอ ไอ วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้ Meta ประกาศจัดงานสัมมนาสำหรับนักพัฒนาที่โฟกัสเรื่องปัญญาประดิษฐ์สร้างเนื้อหาหรือ Generative เอ ไอ ชื่องานว่า LlamaCon กำหนดจัดงานในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้ เบื้องต้น Meta บอกว่า LlamaCon จะมีการเผยแพร่ความคืบหน้าล่าสุดของการพัฒนา เอ ไอ แบบ Open Source กับนักพัฒนา เพื่อใช้สำหรับการพัฒนาแอปและผลิตภัณฑ์สำหรับบริษัทและสตาร์ทอัพ รายละเอียดเพิ่มเติมจะเผยแพร่ต่อในภายหลัง หัวข้อสำคัญที่คาดว่า Meta จะเก็บไว้เปิดตัวในงาน LlamaCon นี้ก็คือโมเดลรุ่นล่าสุด Llama สี่ ซึ่งมีข่าวมาระยะหนึ่งแล้วว่าน่าจะเปิดตัวในช่วงต้นปีนี้ สุดท้าย Meta บอกว่าหัวข้อเกี่ยวกับ Metaverse ยังไม่ได้หายไปไหน เพราะงานสัมมนา Meta Connect ยังคงกำหนดจัดงานในวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กันยายนนี้ Facebook Live ปรับเงื่อนไขบริการ เก็บวิดีโอถ่ายทอดสด สามสิบ วัน แล้วจะถูกลบออกไป Facebook ประกาศเปลี่ยนแปลงการให้บริการระบบถ่ายทอดสด Facebook Live โดยจะเก็บวิดีโอไลฟ์หรือถ่ายทอดสดสำหรับดูย้อนหลัง สามสิบ วัน จากนั้นวิดีโอจะถูกลบออกไปอัตโนมัติ มีผลทั้ง Facebook Page และ Facebook ส่วนตัว จากก่อนหน้านี้วิดีโอจะถูกเก็บไว้ถาวรไม่ถูกลบ การเปลี่ยนแปลงนี้มีผลกับไลฟ์ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า เป็นต้นไปทันที ส่วนไลฟ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ Facebook จะทยอยลบเช่นเดียวกัน โดยจะมีการแจ้งเตือนเจ้าของวิดีโอล่วงหน้า รวมทั้งให้เวลา เก้าสิบ วันในการดาวน์โหลดวิดีโอนั้นออกมาหรือเลือกวิธีการอื่น สำหรับคนที่ยังต้องการเก็บวิดีโอไลฟ์ของตนเองไว้ Facebook ให้ทางเลือกหลายแบบดังนี้ ดาวน์โหลดวิดีโอไลฟ์ผ่านหัวข้อ Videos หรือจาก Activity Log ดาวน์โหลดวิดีโอไลฟ์เป็นชุดทีเดียวหลายคลิป เมื่อได้รับการแจ้งเตือน ย้ายวิดีโอไลฟ์ไปเก็บบน Cloud Storage จากผู้ให้บริการอื่นเช่น Google Drive Dropbox โดยเชื่อมต่อบัญชี ตัดคลิปแล้วโพสต์ลง Reels จะทำให้คลิปอยู่ถาวร ส่งคำขอเลื่อนกำหนดลบวิดีโอออกไปสูงสุด หก เดือน Facebook ให้เหตุผลของการตัดสินใจลบวิดีโอไลฟ์เก่าว่า สอดคล้องกับมาตรฐานในอุตสาหกรรม ทำให้ผู้ใช้งานได้ดูวิดีโอไลฟ์ที่เป็นปัจจุบันมากที่สุด เบดูรายงานผลประกอบการไตรมาส สี่ สองพันยี่สิบสี่ ธุรกิจ เอ ไอ Cloud เติบโตเด่นโฆษณาออนไลน์ทรงตัว เบดูรายงานผลประกอบการของไตรมาสที่ สี่ ปี สองพันยี่สิบสี่ มีรายได้รวม สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ล้านหยวนลดลง สองเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับไตรมาสเดียวกันในปีก่อน และมีกำไรสุทธิตามบัญชี จี เอ เอ พี ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ล้านหยวน ซี อี โอ และผู้ก่อตั้งเบดูบอกว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญของบริษัท จากการเปลี่ยนผ่านยุคอินเทอร์เน็ต เป็นศูนย์กลางสู่ยุค เอ ไอ First ซึ่งธุรกิจ เอ ไอ Cloud มีทิศทางเติบโตจากบริการ เอ ไอ ที่ครบทั้ง stack ของบริษัท ขณะที่ธุรกิจแอปมือถือก็ได้ประโยชน์จาก เอ ไอ เช่นกัน ธุรกิจ เอ ไอ Cloud ของเบดูมีรายได้เพิ่มขึ้น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์เทียบกับปีก่อน ซึ่งมากพอชดเชยรายได้ที่ทรงตัวของธุรกิจออนไลน์ที่เป็นรายได้หลักของเบดู ตัวเลขอื่นที่รายงานมีดังนี้ เออร์นี่ปัญญาประดิษฐ์ของเบดูมีปริมาณการเรียก เอ พี ไอ หนึ่งจุดหกห้า พันล้านครั้งต่อวันในเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ Apollo Go รถยนต์อัตโนมัติมีการเดินทาง หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านครั้งในไตรมาสที่ผ่านมา แอปเบดูบนสมาร์ทโฟนมีผู้ใช้งาน หกร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านคน รายได้ส่วน ไอ ชี อี หกจุดหก พันล้านหยวนลดลง สิบสี่เปอร์เซ็นต์หัวเว่ยประกาศขายสมาร์ทโฟนจอ สาม พับหัวเว่ย Mate เอ็กซ์ ที ทั่วโลก ราคาคาดประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง แสนบาท หัวเว่ยประกาศขายหัวเว่ย Mate เอ็กซ์ ที สมาร์ทโฟนหน้าจอ สาม พับหรือ ทรี Fold ในตลาดทั่วโลก หลังจากเปิดตัวและขายเฉพาะในจีนตั้งแต่กันยายนปีที่แล้ว หัวเว่ย Mate เอ็กซ์ ที เป็นสมาร์ทโฟนแบบจอ สาม พับรุ่นแรกของโลก สามารถใช้งานได้ตั้งแต่โหมด หนึ่ง จอจนถึง สาม จอ ซึ่งเป็นจอ โอ แอล อี ดี ขนาดเริ่มต้นอยู่ที่ หกจุดสี่ นิ้ว แบบสมาร์ทโฟนและเมื่อกางออกมาทั้งหมดมีขนาด สิบจุดสอง นิ้ว ระดับเดียวกับการใช้แท็บเล็ต นอกจากนี้หัวเว่ยยังบอกว่า Mate เอ็กซ์ ที เป็นสมาร์ทโฟนจอพับได้ที่บางที่สุดเมื่อกางออกมา ซึ่งอยู่ที่ สามจุดหก มิลลิเมตร สเปคของหัวเว่ย Mate เอ็กซ์ ที รุ่นที่เปิดตัวในมาเลเซียมีพื้นที่ หนึ่ง เทราไบต์ แรม สิบหก กิกะไบต์ ตัวเลือก สอง สีดำ และแดงราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ริงกิต หรือประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน บาท สำหรับประเทศไทย หัวเว่ยเปิดให้ลงทะเบียนแสดงความสนใจบนลิงก์ เอ เอส อี ผู้ผลิตชิปไต้หวันเปิดโรงงานที่ ห้า ในปีนัง ขยายพื้นที่ผลิต สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ Advanced Semiconductor Engineering เอ เอส อี ผู้ผลิตชิปรายใหญ่จากไต้หวันเปิดโรงงานแพ็กเกจและทดสอบชิปแห่งที่ ห้า ในปีนังประเทศมาเลเซีย โดยเพิ่มพื้นที่ผลิตจากเดิม หนึ่ง ล้านตารางฟุตเป็น สามจุดสี่ ล้านตารางฟุต หรือเพิ่มพื้นที่ขึ้นถึง สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ เอส อี เน้นทำธุรกิจแพ็กเกจชิปเป็นหลัก ตอนนี้บริษัทอยู่ระหว่างการพัฒนาแพ็กเกจแบบสี่เหลี่ยม แต่เทคโนโลยีใหม่นี้ยังอยู่ในโรงงานทดสอบในไต้หวันเท่านั้น คาดว่าจะเริ่มทดสอบกับลูกค้าได้ในปีหน้า ทาง เอ เอส อี เปิดโรงงานมาเลเซียมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด โรงงานแห่งใหม่นี้จะมีการจ้างงานเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คน โรงงานทดสอบและแพ็กเกจชิปเป็นธุรกิจใหญ่ในปีนัง บล็อกนั้นเคยพาชมโรงงานของ Intel เมื่อ สอง ปีก่อน WhatsApp เข้าเกณฑ์แพลตฟอร์มออนไลน์ขนาดใหญ่ของ อี ยู แล้ว เงื่อนไขผู้ใช้งานเกิน สี่สิบห้า ล้านคน WhatsApp แพลตฟอร์มแชทของ Meta เป็นบริการล่าสุดที่เข้าเกณฑ์แพลตฟอร์มออนไลน์ขนาดใหญ่ วี แอล โอ พี Very Large Online Platform ของกฎหมายดิจิทัล ดี เอส เอ แห่งสหภาพยุโรป ซึ่งมีข้อกำหนดว่าต้องเป็นแพลตฟอร์มที่มีผู้ใช้งานในภูมิภาคมากกว่า สี่สิบห้า ล้านคน การเข้าเงื่อนไข วี แอล โอ พี ของกฎหมาย ดี เอส เอ ทำให้ WhatsApp ถูกตรวจสอบและกำกับดูแลจากหน่วยงานมากขึ้นเช่น การเปิดเผยรายละเอียดการดูแลความเป็นส่วนตัวผู้ใช้งาน การกำกับดูแลเนื้อหาและลบเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมในเวลาที่เร็วขึ้น ตลอดจนรายละเอียดการทำโฆษณาแบบเจาะจงผู้ใช้งานเป็นต้น ปัจจุบันบริการของ Meta ที่เข้าเงื่อนไข วี แอล โอ พี อยู่แล้ว ได้แก่ Facebook และ Instagram Google ออกเครื่องมือช่วยองค์กรย้ายแชทจาก Microsoft Teams มาสู่ Google Chat Google ออกเครื่องมือช่วยย้ายข้อความแชทขององค์กรที่ใช้ Microsoft Teams มาสู่โลก Google Chat ได้ง่ายขึ้น ย้ายแล้วอ้างอิงข้อความเก่าในยุค Teams ได้ ข้อความไม่หายไป ฟีเจอร์นี้เป็นการย้ายข้อมูลโดยแอดมินองค์กร ผ่าน Admin Console ของ Google Workspace วิธีการคือต้องเชื่อมต่อบัญชี Microsoft Account แล้ว สั่ง Export ข้อมูลแชทใน Teams ออกมาเป็นไฟล์ ซี เอส วี แล้วจึง Import เข้ามายัง Google Chat ฟีเจอร์นี้เปิดทดสอบแบบเบต้ามาระยะหนึ่ง ตอนนี้เปิดให้ลูกค้า Google Workspace ทุกคนใช้งานแล้ว กองทุน Silver Lake เจรจาขอซื้อหุ้น Altera จาก Intel ข่าวลือ Intel ประจำวันนี้ Bloomberg รายงานว่า บริษัทด้านการลงทุน Silver Lake Management กำลังเจรจาเพื่อเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ใน Altera ธุรกิจชิป เอฟ พี จี เอ ที่ Intel เป็นเจ้าของ ซึ่งมีข่าวก่อนหน้านี้ว่า Intel กำลังหาผู้ถือหุ้นรายใหม่อยู่ Intel ซื้อกิจการ Altera มาตั้งแต่ปี สองพัน สิบห้า ส่วนแผนการขายหุ้นส่วนธุรกิจนี้เพื่อเพิ่มกระแสเงินสดให้บริษัท ซึ่งมีการเจรจากับผู้สนใจแล้วหลายราย มูลค่าของดีลที่ Silver Lake หารือกับ Intel ไม่มีการเปิดเผยและรายงานบอกว่าดีลยังอยู่ในขั้นเริ่มต้น จึงอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ ทั้งนี้ Intel และ Silver Lake ปฏิเสธที่จะแสดงความเห็นต่อข่าวดังกล่าว ไทยก็ไม่รอด X ขึ้นค่าสมาชิกแพ็กเกจบนสุด X Premium Plus จาก เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เป็น หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ บาทต่อเดือน ต่อจากเมื่อวานนี้ที่ เอ็กซ์ เอ ไอ เปิดตัวโมเดล เอ ไอ รุ่นใหม่ Grok สาม ซึ่งผู้ใช้งาน X ที่เป็นสมาชิกแพ็กเกจบนสุด X Premium Plus จะสามารถใช้งานได้ก่อนใคร แต่ทันที X ก็ประกาศขึ้นราคา X Premium Plus ด้วย ซึ่งตอนแรกมีผลเฉพาะในอเมริกา อย่างไรก็ตามบทจะขึ้นราคาแล้วก็ต้องโดนกันทั่วหน้า ในหน้า support ของ X ได้ปรับปรุงรายละเอียดราคา X Premium Plus ใหม่ทั่วโลก ซึ่งประเทศไทยนั้นราคาเพิ่มขึ้นจาก เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนเป็น หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ บาทต่อเดือน และจ่ายรายปีจาก เจ็ดพันแปดร้อย บาทต่อปีเป็น หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยสิบเจ็ด บาทต่อปี หรือเพิ่มขึ้นประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ X Premium Plus เป็นแพ็กเกจสมาชิกรายเดือนของ X ที่ราคาแพงที่สุด โดยมีสิทธิประโยชน์คือไม่มีโฆษณาในฟีด โพสต์แบบ reply จะถูกมองเห็นมากกว่าคนอื่น รวมทั้งได้เครื่องมือ เอ ไอ ที่มากกว่า X ไม่ได้ชี้แจงเหตุผลของการขึ้นราคาครั้งนี้ แต่เนื่องจาก X Premium และ X Basic ที่ไม่ได้ Grok สาม ไม่มีการปรับขึ้นราคา หนึ่งร้อยสามจุดหนึ่งสาม และ สองร้อยเจ็ดสิบห้า บาทต่อเดือนตามลำดับ ก็อาจสรุปได้ว่าทั้งหมดเป็นเรื่องของ Grok สาม นั่นเอง DeepSeek พิจารณารับเงินลงทุนจากอาลีบาบาและกองทุนของรัฐบาลจีน ความร้อนแรงของ DeepSeek ยังคงมีต่อเนื่อง ล่าสุดมีรายงานจาก The Information อ้างแหล่งข่าวที่เกี่ยวข้องว่า DeepSeek กำลังพิจารณารับเงินจากนักลงทุนภายนอกเป็นครั้งแรก จากที่ผ่านมาบริษัทรับเงินจาก High Flyer ซึ่งเป็นกองทุนบริหารความเสี่ยง Hedge Fund ที่ ซี อี โอ DeepSeek เป็นเจ้าของ รายชื่อนักลงทุนที่ถูกระบุในรายงานคืออาลีบาบาและกองทุนของรัฐบาลจีน ทั้งนี้อาลีบาบาปฏิเสธที่จะแสดงความเห็นต่อรายงานนี้ การรับเงินจากนักลงทุนภายนอกอาจทำให้ DeepSeek เริ่มโฟกัสที่การหาโมเดลธุรกิจเพื่อสร้างรายได้มากขึ้น จากปัจจุบัน DeepSeek เน้นไปที่งานวิจัยด้านปัญญาประดิษฐ์เป็นหลัก Apple เปิดตัว iPhone สิบหก อี จัดเต็มชิป เอ สิบแปด ได้ Apple Intelligence เริ่มต้น สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท Apple เปิดตัว iPhone สิบหก อี สมาร์ทโฟนรุ่นล่าสุดในตระกูล iPhone สิบหก ซึ่งเป็นรุ่นราคาถูกที่สุดแทนที่ iPhone เอส อี เดิม Apple บอกว่า iPhone สิบหก อี มาพร้อมกับความสามารถทรงพลังในราคาที่เข้าถึงง่ายขึ้น สเปคของ iPhone สิบหก อี ได้ชิป เอ สิบแปด เหมือนกับ iPhone สิบหก มี ซี พี ยู หก แกนประมวลผล จี พี ยู สี่ แกนประมวลผล และ Neural Engine สิบหก แกนประมวลผล ทำให้รองรับปัญญาประดิษฐ์ Apple Intelligence ส่วนชิปโมเด็มระบบเซลลูลาร์เป็นชิปใหม่ Apple ซี วัน ที่ออกแบบโดย Apple เองตามที่มีข่าวก่อนหน้านี้ iPhone สิบหก อี มีขนาดหน้าจอ หกจุดหนึ่ง นิ้ว เป็นจอภาพ Super Retina เอ็กซ์ ดี อาร์ โอ แอล อี ดี มี Face ไอ ดี และกล้อง TrueDepth ด้านหน้าในการปลดล็อก iPhone จึงเป็นการสิ้นสุดของ iPhone มีปุ่ม Home อย่างเป็นทางการ กล้องหลังของ iPhone สิบหก อี มี หนึ่ง ตัว ซึ่ง Apple เรียกว่ากล้องแบบ ทู in วัน สี่สิบแปด ล้านพิกเซล Fusion Telephoto สอง เท่า ทำงานได้ดีทั้งการถ่ายภาพโหมดกลางคืนและโหมดบุคคล วิดีโอรองรับสูงสุด โฟร์ เค หกสิบ เฟรมต่อวินาที iPhone สิบหก อี มีตัวเลือก สอง สีคือสีดำและสีขาว ราคาขายในไทยเป็นดังนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท Apple เปิดตัว ซี วัน ชิปโมเด็ม ห้าจี ที่ออกแบบเองเพื่อใช้แทนชิปจาก Qualcomm ประเด็นสำคัญหนึ่งของการเปิดตัว iPhone สิบหก อี ที่เป็น iPhone ราคาถูกที่สุดรุ่นใหม่ คือการเปิดตัวชิปโมเด็ม Apple ซี วัน ที่ Apple ออกแบบเอง ซึ่งมีข่าวมานานหลายปีจากที่ผ่านมา Apple ใช้ชิปจาก Qualcomm ในการเชื่อมต่อเครือข่ายเซลลูลาร์ ห้าจี Apple อธิบายว่า ซี วัน เป็นการพัฒนาต่อยอดจาก Apple Silicon เป็นโมเด็มที่ประหยัดพลังงานมากที่สุดเท่าที่เคยมีมาบน iPhone รองรับการเชื่อมต่อที่เร็วและเสถียรบนเครือข่าย ห้าจี พร้อมการออกแบบภายในใหม่ทั้งหมด ทำให้มีการจัดการพลังงานที่มีประสิทธิภาพ แบตเตอรี่ใช้งานได้นานขึ้น Apple ไม่ได้บอกขนาดแบตเตอรี่ของ iPhone สิบหก อี แต่บอกว่ารองรับการใช้งานต่อเนื่อง ดูวิดีโอสูงสุด ยี่สิบหก ชั่วโมง และดูวิดีโอผ่านสตรีมสูงสุด ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง iPhone สิบหก อี เป็น iPhone รุ่นแรกที่ใช้ชิปโมเด็ม ซี วัน ซึ่ง Apple ไม่ได้นำไปใช้กับ iPhone สิบหก รุ่นอื่น จึงต้องดูต่อไปว่า Apple จะขยายไปใช้กับ iPhone สิบเจ็ด รุ่นอื่นด้วยหรือไม่ Microsoft เปิดตัวชิปควอนตัมใหม่ สถาปัตยกรรม Topological คือเปิดทางสร้างชิปล้านคิวบิต Microsoft เปิดตัวชิปควอนตัมรุ่นใหม่ Majorana วันที่ใช้เทคโนโลยี Topological ซึ่งช่วยให้การสร้างชิปควอนตัมขนาดใหญ่ที่มีคิวบิต หน่วยประมวลผลของคอมพิวเตอร์ควอนตัมจำนวนหลายล้านตัวในชิปเดียวเป็นไปได้ Topological Core นี้ทำงานโดยอาศัยปรากฏการณ์ทางฟิสิกส์ที่เกี่ยวข้องกับอนุภาคชนิดหนึ่ง ซึ่งถูกทำนายไว้ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด โดยนักฟิสิกส์เอเทรีเมโจเรเนอร์ทีมวิจัยของ Microsoft สามารถพัฒนาโครงสร้างนี้ขึ้นมาได้ โดยใช้วัสดุที่มีคุณสมบัติเป็นตัวนำไฟฟ้าพิเศษ และอ่านค่าข้อมูลจากชิปโดยใช้คลื่นไมโครเวฟ ปัจจุบัน Majorana วันมีอัตราความผิดพลาดของการคำนวณอยู่ที่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์และกำลังอยู่ในช่วงพัฒนาให้ลดลงอีก แนวทางต่อไปคือการเพิ่มจำนวนคิวบิตในชิป เพื่อให้สามารถตรวจจับและแก้ไขข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นระหว่างการประมวลผลได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งคาดว่าในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าชิปควอนตัมรุ่นใหม่ของ Microsoft จะสามารถทำงานได้อย่างแม่นยำและเสถียรยิ่งขึ้น Microsoft Research เผยแพร่ Muse งานวิจัย โมเดล เอ ไอ สร้างรูปแบบ gameplay ตามที่กำหนด Microsoft Research เผยแพร่ Muse Model Generative เอ ไอ ที่สามารถสร้างภาพเสมือนภายในเกม หรือตามการควบคุมของผู้เล่นได้แบบเรียลไทม์ ซึ่งสถานะตอนนี้เป็นงานวิจัย Microsoft มองว่าสามารถนำมาพัฒนาและสร้างโอกาสใหม่ของการสร้างสรรค์รูปแบบเกมได้ Muse เป็นงานวิจัยที่มาจากความร่วมมือของ Microsoft Research และ Ninja Theory Studio พัฒนาเกมในเครือ Xbox โดยใช้ข้อมูลการเล่นเกม Bleeding Edge ของ Ninja Theory ในการฝึก เอ ไอ ทำให้เข้าใจโลกของเกม สาม ดี ระบบฟิสิกส์ของเกม และวิธีที่ผู้เล่นตอบสนองกับเกมผ่านจอยเกม เพื่อนำมาสร้างเกมใหม่แบบเรียลไทม์ได้ ในตอนนี้โมเดล Muse รุ่นล่าสุด แวม หนึ่งจุดหก พันล้านพารามิเตอร์สามารถสร้าง gameplay ขึ้นมาจาก prompt ที่กำหนดรายละเอียดต่างๆ ภายในเกมที่ต้องการ ผลลัพธ์ยังมีความละเอียดไม่สูง มีความกว้าง สามร้อย พิกเซล และความสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ พิกเซล สิบ เฟรมต่อวินาที แต่สามารถแสดงรายละเอียดปลีกย่อยเช่นการโต้ตอบกับวัตถุในเกม การเคลื่อนที่ตรงตาม prompt ได้ Microsoft ไม่มีแผนนำ Muse มาเป็น เอ ไอ สร้างเกมทั้งหมด แต่มองว่า Muse จะช่วยสร้างสรรค์รูปแบบใหม่ของ gameplay ได้ เพราะฝึกฝนจากข้อมูลวิธีการเล่นของคน นอกจากนี้ยังมองโอกาสนำเกมเก่าคลาสสิกมาสร้างใหม่ โดยไม่ต้องอิงกับ engine เดิมของเกม แต่ใช้วิธีศึกษาระบบ gameplay แล้วนำมาสร้างสรรค์บนสภาพแวดล้อมใหม่ สาม ดี ได้เป็นต้น Muse จะเปิดให้ทดสอบใช้งานผ่าน Copilot Labs เร็วๆนี้ Google Ads เปิดให้สร้างภาพบุคคลด้วย เอ ไอ ประกอบโฆษณา ห้ามสร้างภาพคนดัง ดารา นักการเมือง Google Ads อนุญาตให้ผู้ลงโฆษณาสามารถสร้างภาพบุคคลด้วย เอ ไอ เพื่อประกอบแบนเนอร์โฆษณาได้แล้ว ระบบ เอ ไอ ที่ใช้สร้างภาพบุคคลจากโมเดล Imagen สาม ที่เคยมีปัญหาเรื่องการสร้างภาพบุคคล แต่ Google ไปซ่อมกลับมาและเริ่มให้บริการสร้างภาพบุคคลในแอปตัวอื่นๆ เช่น Google Workspace แล้ว ข้อจำกัดของการสร้างภาพบุคคลใน Google Ads คือต้องเป็นภาพผู้ใหญ่ เป็นภาพกิจกรรมไลฟ์สไตล์เท่านั้น ไม่สามารถใช้สร้างภาพเด็ก คนดัง ดารา นักการเมือง ภาพที่มีเนื้อหาไม่เหมาะสม และไม่สามารถวางภาพบุคคลไว้ร่วมกับสินค้าที่มีแบรนด์เจาะจงได้ ภาพทุกภาพที่สร้างด้วย เอ ไอ จะถูกฝังลายน้ำ SynthID ของ Google เช่นเคย เพื่อนๆนักลงทุนสามารถสนับสนุนช่องไอเดียลงทุน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ด้วย สี่ ช่องทางง่ายๆ ดังนี้ หนึ่ง กดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์ใต้คลิป สอง สมัครเป็นสมาชิกช่องเพียง ห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้น สาม ผ่าน คิว อาร์ Code พร้อมเพย์ตามที่แสดงในหน้าจอนี้ และ สี่ ผ่านปุ่ม Super Thanks ขอบคุณมากๆครับ